สวัสดีครับ กับผมนายเจริญเจริญผลครับกำนันตำบลบางมะเดื่อ วันนี้แล้วก็ท่านปลัดอำเภอ ผู้ใหญ่บ้าน ทุกหมู่บ้านมาร่วม ปลูก ผักปลูก ไอ้ กล้วยปลูกของกินหลากหลาย มากมายของตำบลบางมะเดื่อ และพัฒนาชุมชนมา ช่วย ให้กำลังใจ แล้วก็ทุกท่าน ชาวบ้านตำบลบางมะเดื่อทุกท่าน ขอขอบคุณ ที่มา ร่วมงานและช่วยกันปลูกผัก ทุกคน ขอขอบคุณทุกท่านที่มา ช่วยเหลือและปลูกไม้ในครั้งนี้ครับ
สวัสดีครับ ผม นายชานารงค์สุนทรพัฒน์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้าบ้านห้วยมุด ตำบลบางมะเดื่ออำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ก็ใช้พื้นที่ประโยชน์ของชุมชน ปลูกต้นมะขาม แล้วก็ต้นมะม่วงหิมพานต์ขิงข่าตะไคร้ แล้วก็พริกมะเขือ เพื่อ เป็น ความมั่นคงทางอาหารของชุมชนของหมู่บ้าน ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถ เก็บเพื่อนำไปประกอบอาหาร ในการ ดำรงชีวิตของ ชาวบ้าน ในตำบลบางมะเดื่อ ความรู้สึกก็ ดีใจนะครับที่ ทุกภาคส่วนหัวหน้าส่วนไม่ว่า ปลัดอำเภอพัฒนาชุมชน แล้วก็ องค์การบริหารส่วนตำบล บางมะเดื่อแล้วก็ผู้ช่วย ผู้ใหญ่กำนัน ที่ร่วมกัน ทำกิจกรรมในวันนี้ก็ผมก็มีความยินดี เป็นอย่างยิ่งที่มีความเป็นหนึ่งเดียว ในชุมชนเกิดความรัก สามัคคี สามัคคีคือพลังครับผม